ค่ะทุกคนมาพบกับใบอุ๋ง Channel นะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาป้อนอาหารให้อุ๋งกินอาหารหน่อย
ข้าจะทำสุดความสามารถเพื่อให้นางล้มลงไปด้วยดี ดี
โอ้
หมอผิง
นี่
ผ่าสมองเขาออกมา
อุ๋งก็ชอบกินแบบนี้นะคะนี่อุ๋งกินแล้ว
ดูสิมีหรือเปล่า
ท่านพ่อไม่ได้นะ
มันกินแล้วนะคะโอ้ยมันออกมาเลยอ่ะทุกคนดูดิดู
หวัง
คาบเข้าไป
ข้าไม่ได้จะฆ่าเขานี่นะ คุณหนูเข้าใจผิดแล้วประมุขไม่ได้คิดฆ่าเขาเพียงแต่รุกล้ำ
เข้าไปได้หรอกเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วจะออกมาใหม่ฮะ เดี๋ยวก็ไข่เรา
ต้องปิดบังใช่ไหมคะ
โอเคแล้วก็กินต่อ
รู้เรื่อง
อ๋อ
แล้วดิมันกินอะไรก็ไม่รู้กินตรงนี้แล้วก็กินตรงนี้โอ๊ย
เริ่มรู้เรื่องตั้งแต่แรกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยคะ
คุณหนู เราจะผ่าสมองผู้เฒ่าหวังเพราะรู้ว่ามีพิษของหมอชื่อว่าไตลู่ป้างปรุงเป็นยาแก้จงถอนด้วยยากดประสาทสามศพที่อยู่ในตัวเขา
แกล้งอุ๋งนะคะแกล้งอุ๋ง
ถอนพิษให้ข้า
มันชอบสะบัดนี่
ที่แท้เจ้าหลอกพ่อ เจ้าไม่รู้อะไรสักหน่อยเลยนะ
ทำไมท่านถูกพิษแบบนี้ได้คะ
นี่มันก็เข้า
ถึงพูดตรงฟางปูป้าย
เอาสิทุกคน
ลืมพ่อเชื่อฟังเจ้า
อุ้ยมืด
เอาอกเอาใจ
กระปังกระปัง
วางแผนวางยาให้เจ้าพินตั้งนานแล้ว
กระตึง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 กระตังกระตา
มีหมอผีอยู่สักคน พอเทศกาลบ้าจากปีนี้
นี่โอ้มันก็
ก็แยกแยะพิษออกมาได้
นอน ดู
แล้วก็ปรุงเป็นยาแก้
แค่รูปหนึ่งทีมันก็นอนแล้วเห็นไหม มันนอนง่ายจังเลยน้องอุ๋ง
ทำไม่ได้แล้วคะ
เข้าว่าได้ก็ต้องได้สิ
น่ารัก
หมอผีเป็นหมออันดับหนึ่งในแผ่นดินโรคอะไรก็รักษาได้
น่ารัก น่ารัก
พิษแบบไหนก็แก้ได้ทั้งนั้นนั่นแหละเรื่องไม่ต้องห่วง
กิน
ตอนนี้ห่างเทศกาลพระจันทร์แค่5 เดือนเท่านั้น
เดี๋ยวเราให้มันกินอาหารเม็ดเดชนิดนี้
แต่คนหลอนที่มีพิษก็มีเป็นร้อยคน ท่านมั่นใจอย่างนั้นใช่เหรอ
เจ้าจะกินหรือไม่
บอกว่าได้ก็ต้องได้สิ
อุ้ยมันกิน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 
ท่านพ่อ ถ้ามีเรื่องอะไร
นี่มันกินด้วยว้าว แต่ว่าจะกินกล้องตัวเอง
อิงอิง มีเรื่องอะไร
กินไหมกินไหมอาหารเม็ด กินหน่อยสิ
ก่อนที่จะตาย
เดี๋ยวมันไม่ เนี่ย
อยากจะเรียกว่าอยู่อีก
อ้วนนะคะเรายังไม่ใช่น้ำหนัก
ไม่ได้
นะคะเพราะว่า
ทำไมคะ
ตัวน้อยๆนะคะเพราะว่าเราอุ้มมันหนักหนักนะคะ
ท่านช่วยที่เจ้าไม่อยู่ หมอผีเกิดปรุงยาถอนพิษตัวนี้ แล้วหาเจ้าไม่พบจะทำยังไง
โอเควันนี้นะคะ
เดี๋ยวเทศกาลบ้าจ่างก็กลับมาแน่ค่ะ
พ่อรู้
เราก็ให้ทุกคนนะคะมาดูในความของที่เป็นนะคะ
จะถอนแก้ฝูงชน ถ้าวันหน้าปีหลัง จะอยากแต่งงานกับเขาจริงๆ
คือมันชอบกินแครอทและอาหารเม็ด มันไม่ชอบกินแอปเปิลแล้ว
ต้องผ่านเทศกาลบ้าจางไปก่อน
และมันก็ชอบนอนแค่หลูบหนึ่งทีมันก็นอนค่ะ
ข้าถอนพิษในตัวเจ้าได้ แล้วค่อยไปหาเขา
เห็นไหม
พ่อ
จะไปกับพ่อไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ข้าไม่เคยเผาร้านใครมาก่อน
เดี๋ยวยกอุ๋งเข้ามาก่อนนะแป๊บนึงโอเควางกล้องก่อน โอเคแค่อย่างนี้นะอุ๋งก็มาแล้วนะครับ น่ารักอ่ะ เขาเรียกว่าสกการซีนใช่ไหม เขาเรียกว่ากำลังจะกินใช่ไหม
คุณว่านะคะว่ามีป้าถึงสั่งน้อยดางก็คงลงเขาไม่ได้
เดี๋ยวเราจะ
<laughs> ประมุขน่ะเป็นคนให้ต่างหากเขารักคุณหนูมากนะ ยังไงก็อย่าลืมกันแล้วกันว่าต้องกลับมาก่อนเทศกาลบ๊ะจ่างนะ
อ่ะ ดู
ไปยิงกล้องดู พี่จนจะไปไหนเนี่ย
มาไป นี่คืออุ้งชาวประมงช่วยที โอเควันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อุ๋งด้วยนะคะ นี่ก็พ่อแสนขี้เกียจ ดูโทรศัพท์แล้วแถมดูทีวีค่ะ ดู โทรศัพท์ ดูทีวี ปึ่งค่าไฟฟ้าค่ะ นี่ แล้วก็นอนท่าสบายเหมือนเป็นเจ้าของบ้านทุกคน วันนี้ก็บายบายจริงๆแล้วนะบ๊ายบาย